คุณผู้ชมครับนี่คือสนามฟุตซอลของ วิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมินะครับเป็นสนามที่สวยงามมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมา ดูสนามใกล้ๆนะครับนี่ผมถ่ายจากด้านนอกนะครับ แล้ววันนี้ก็มี พนักงานของบริษัทยูนิลิเวอร์นะครับได้เข้ามาเช่าสถานที่ของสนามฟุตซอลทำการแข่งขันกีฬาภายในของบริษัทเขานะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังลงวอร์มแล้วนะครับบริษัทพนักงานของบริษัทยูนิลิเวอร์นะครับ ลง warm up แล้วนะครับเพื่อเตรียมการแข่งขันฟุตซอลนะครับของบริษัท ยูนิลิเวอร์นะครับสนามแห่งนี้คือ สนามฟุตซอลของวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิที่ลาดกระบังนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นสนามที่กว้างขวางเป็นสนามในร่มนะครับของฟุตซอลในร่มนะครับของ วิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมินะครับคุณผู้ชม นี่ครับสนามฟุตซอลของ วิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิครับ เป็นสนามที่กว้างขวางสวยงามครับ นี่ครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งสนามที่อยู่ติดกันนะครับเป็นสนาม ฟุตซอลของวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิลาดกระบังนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับ วัดนี่นะครับตรงนี้นะครับเป็น วัดอะไรผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับอยู่ใกล้ๆวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมินะครับ นี่ครับสนามฟุตซอลของวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมินะครับ Bangkok สุวรรณภูมิ College นะครับ Futsal Stadium นะครับ